สวัสดีจ้า พี่น้อง เอฟ ซี มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้กินอันองุ่นเด้อจ้าให้น้องจัสมินกินองุ่นตอนแรกพาปอกแอปเปิลแล้วน้องจัสมินบ่ค่อยมักแอปเปิลก็เลยเอาแต่องุ่นก่อนจ้าปอกแอปเปิลกับสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สิกินตอนเที่ยงเด้อจ้าแอปเปิลสิกินตอนกลางคืนเพราะว่าอันสตรอเบอรี่มันส้มเนาะจ้ะเนาะให้กินตอนเที่ยงตอนเช้านี่มันเช้าไปจ้าก็เลยเอาองุ่นมันหวานจ้ามาหม่ำสิลูกมาหม่ำเองอืมอือหืออือหือ yeah yummy yummy สิอร่อยไหมลูกมาหม่ำสิลูกมาหม่ำมาหม่ำนั่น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 โอ้ยลูกนี่อืมอืม yummy กะกะอะไรล่ะอืมเนื้อหกลูกอุ้ยมือมือไปโดนกล้อง อะไรก็เม็ดมันไงลูก เม็ดมันเออเม็ดมันไว้นี่ เออเอาไว้นี่ก่อนเม็ดมันเดี๋ยวมันมีล้าง อิ่วโอเค อือฮึเดี๋ยวมันมีล้างเม็ดมัน น้องกินไป หลังจากกินข้าวต้มเสร็จแล้วหนูก็กินองุ่นนะเลิกเหรอเดี๋ยวตอนเที่ยงหมามีจะทำข้าวผัดปูให้เนาะ ตอนเที่ยงข้าวผัดปูแล้วก็กินสตรอเบอรี่ ตอนเย็น ถ้าข้าวผัดผัดปูเหลือก็เอาข้าวผัดปูเหมือนเดิมใช่ไหมลูกทำข้าวผัดปูให้น้องอืม
กะกะ
กะกะเม็ดมันลูกเม็ดมันเม็ดมันเม็ดองุ่นมันเป็นเล็กๆ
เอียว
เออกินเร็วๆ
กะ
โอ้ย <laughs> กินเร็วๆลูกมิจะได้อาบน้ำให้หนูหนูกินอิ่มแล้วพักครึ่งชั่วโมงหนูมิจะอาบน้ำให้เนาะลูกเนาะเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวกันใช่ไหมลูกไปเที่ยวเคปคอดค่ะวันนี้ไปเที่ยวสามวันนะคะไปเที่ยวโรงแรมไปโรงแรมเราไปเที่ยวเคปคอดกันเลยอะไรลูกเอากินเร็วๆสิ วันนี้หม่าม้าจะทำผมทรงใหม่ให้หนูสวยๆเลยหม่ามีดูใน YouTube แล้ว ทรงผมหนูน่ะ เดี๋ยวมีทำให้สวยๆวันนี้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ก็จะเอาทรงเดิมนั่นแหละใช่ไหมลูก
Mommy.
ฮะเร็วๆลูกเร็วๆมัมๆเร็วๆมามีก็จะได้ไปอาบน้ำด้วยให้ daddy มามีหนูกินอิ่มแล้วหนูไปหา daddy นะมามีอาบน้ำก่อนมามีอาบเสร็จแล้วหนูมามีก็อาบให้หนูเนาะลูกเนาะเร็วๆมัมๆเร็วๆเร็วๆเร็วๆไม่ใช่เล่นน่ะนะเออมัมๆ yummy yummy
Mm.
อืมอืมอืมเออเออเออ no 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 วันนี้เราจะออกเดินทางตอนเย็นๆนะคะ อืมน้องจันมี วันนี้เราจะออกเดินทางตอนหนึ่งทุ่มค่ะ เพราะว่าเคปคอดขับรถแค่ชั่วโมงเดียวเอง เราชอบเดินทางตอนดึกๆ <laughs> เอ้ยจันมินน้องทำไมอย่างเงี้ยน่ะลูกมามีไม่ให้ถือแล้วอะมามีถือเอง
No, no.
no no มามีไม่ให้น้องถือแล้ว no no put here โอเค not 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 job here โอเค put here โอเคโอเค เริ่มดื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดน้อนั่นเนาะไม่เท ไม่เท ไม่เทน้องเทแบบนี้เอาออก เริ่มดื้อแล้วไม่มามีจะเอาได้เอาไปล้างด้วยนี่ ไม่เทนะ อ่ะ เสร็จ ไม่เท no ไม่เท น้องกินดีๆเร็วโน่นน่ะ
Okay.
เออ มามัมไหนสวัสดีทำยังไง ไหนสวัสดีค่ะ น้องจันมินอัน
No.
อันร้องเพลง เอ บี ซี ได้แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้านับหนึ่งถึงยี่สิบได้แล้วจ้าสีต่างๆ
I know.
what color what color
Big.
no what color
Yellow.
yellow yeah good girl yellow สีเหลืองใช่ไหมลูก
Yellow.
อันนี้ grape
Clap.
องุ่นไม่เทลูกไม่เท
I know.
องุ่น
Oh, no, no, no.
อืม นุ่มนี่ลูกเอ้ย
Wow.
เก็บ
You.
องุ่น
Um.
อร่อยมาก
Um.
ๆอร่อย
Uncle.
อร่อย
Jeffy.
Uncle Jeffy
Uncle.
Uncle Jeffy
Jeffy.
Oh, you meet Uncle Jeffy, huh?
Jeffy.
Mm-hmm.
New cardboard rocket ship. I am so excited. With my name being upside down.
Mom, mom.
So silly. Are you ready? Because I sure am.
Ready?
Here we go.
อือหือ อร่อยไหมลูก เออขาออกมาแล้วเจ็บอีก เร็วๆลูก
Yay! I love outer space.
สงสัยหนูจะอิ่มแล้วแน่ๆเลยหนูเล่นแล้ว ปกติองุ่นนี่หนูกินเยอะ เมื่อกี้กินข้าวต้มไปตั้งหมดเลย หมดไปถ้วยครึ่งเลย เมื่อกี้ข้าวต้มอ่ะ สงสัยหนูอิ่มแล้วลูกเหรอ จัดเมน น้องอิ่มแล้วลูก นั่งดีๆลูก ไปทำอะไรตรงนั้น นั่งดีๆ เออ นั่งดีๆ อืม เริ่มเล่นแล้ว เริ่มเล่นแล้วเอาแล้ว
All the light in our solar system. That light takes eight minutes to go from the sun to our planet Earth. And the sun is so big, there's one point
เริ่มเล่นแล้ว ดูหนังการ์ตูนด้วย
million inside of it. Whoa, that's a lot of Earths. Here we go. Whoa! Outer space is so much fun. Oh, look at
ยำยำ
planet. That
ยำยำ
is Mercury.
กว่าจะกินได้แต่ละทีมามีก็เหนื่อย
It's really rocky, and it, there's so many craters on it. And actually, since it's the closest planet to the sun, one rotation around the sun is super fast. It's only about eighty-eight
It's okay.
on Earth. <laughs> Mercury is
You peel skin out เหรอลูกเหรอ หนูเอาเปลือกมันออกเหรอลูก มันเอาออกยาก หนูกัดกินเลยอร่อยดี
Wow.
ว้าว
That planet is the planet Venus, and it is so hot. It's the hottest planet.
หนูทำอะไรอะน่ะ
Hot in here.
อืม
<laughs> The planet has so many volcanoes on it, and it's actually really bright. If you look up in the sky from our planet Earth, you can actually see it without a telescope. Wow! <laughs> Here we go!
Whoa, is that you right there? I think I see you. Hey, that's planet Earth.
มัมเร็วๆสิลูก
And I live. Wow, what a beautiful planet. There's so much water there, and then there's a lot of trees and mountains. Whoa, and our planet Earth, yeah, we have one moon. Let's head there now. Woohoo! Woo! Wee! <laughs> Hey, moon! <laughs> Thank you so much for lighting us up at night. <laughs> Woohoo! <laughs> Whee!
มัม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 
Woo! <laughs> Another planet! Yeah! Ooh, that planet is the planet Mars. Whoa, it has two moons. Wow, what a lucky planet! Wow, we've actually sent robots and rovers to Mars. That is awesome! Us humans have yet to land on Mars ourselves.
มัมมัม
Someday soon, maybe you'll be that astronaut. Yeah, here we go! Woo!
มัมมัมโอ้ย พี่น้องเอ้ยมาคือจัง
That astronaut was so
<laughs> กินองุ่นละชั่วสิได้ชั่วสิกินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมันทราบ
planet.
ของสน้องจิมินอิ่มเรียบร้อยแล้วก็เลย <laughs> เออโอเคมามาเบิ่งการ์ตูนแล้วเอาพี่น้องเอ้ย
In our solar system.
<laughs> เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
And Jupiter.